สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะเอฟพูเพาะ
แล้วก็ เนาะ
อ่านให้ยี่พ่อกับเราให้อีแม่ฟังไง
พูดอะไรนะ
เอาเอาพอกระเป๋าเนี่ย
เพราะว่าพ่อจือไง
พอยืมไม่ได้
อ๋อจือได้แล้วให้อีแม่ฟังเอาเป็นภาษาไทย
นะ
มาเลยนะ
นะ
ว่าครูว่ายังไงครูมาเยี่ยมบ้านบ่
ค่ะ
อืม
แล้วครูว่าไง
ให้พ่อพูดให้ฟัง
ให้พ่อพูดให้ฟัง
เออ แล้วพ่อแล้วว่าอยู่
อ้าว
พ่อ
พอ
ดู
เร็วๆ
พอมาจืมย้ายเขาบอกว่าไม่เป็น
นี่นะทุกคน
บอกแล้ว
เออเออเรื่องตัวยังเขาก็ปรึกษาคู่อะไรวันนี้ ว่าว่าว่ามันมีข้อ้
เอ ย ไอ้สองตัวนี่เหรอ โอ้ย
เอามาดู
ก็ว่าเผื่อ
เอาอาครูวันนั้นเลยจ้ะ ป้าไม่ชื่อของครูว่าผู้เหลือผู้เละ
คู่ว่าก็เห็น เล่นก็ได้เรื่องของกันเขากับปรึกษาคู่
แล้วคุณครูก็บอกว่า น้องเขาตั้งใจเรียนมากคุณพ่อกับคุณแม่จะส่งให้เรียนให้เพื่อเรียนจบ อันปริญญาตรีคุณบอกอันพ่อก็บอก
มีดนตรี
ก็แล้วแต่น้องแล้วหนูก็บอกเยี่ยม แล้วทีนี้
บ่โอ
อันห้นูก็ชื่นชมเขาอยู่เขาก็ตั้งใจ
เออ เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อันคุณ ครูก็บอกอยู่คุณครูก็ว่าอยู่คุณครูก็เห็นเขาตั้งใจเรียน
อืมอืม
ตั้งใจเรียนครูบอกถ้าอย่างนั้นก็ถ้าคุณครูก็อยากให้ทุนอยู่พวกหนูตั้งใจเรียน
อืม
แล้วคุณครูก็ขอบคุณค่ะแล้วคุณครูก็ กลับ มา
อ๋อคุณครูบอกว่าอะไรนะถามผู้ปกครองว่า อ่า ถ้าไอ้นั่นเนี่ย จะส่งเรียนถึงจบปริญญาตรีไหมบ่
ค่ะ
อ๋อครูก็เลยบอกว่า
แล้วคุณครูบอกว่าคุณครูว่า คุณครูถามแล้วคุณครูบอกว่าคุณครูเห็นถึงความตั้งใจเรียนของน้องเขาครูพูด
อืมอืม นึกว่าคุณครูจะให้ทุนซะอีก นี่นะคะพ่อแทน จะทำนะคะ เส้นหน่อไม้นี่จากที่เราเผากันเสร็จแล้วนี่ทุกคน เราก็จะมาทำเป็นเส้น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  พ่อลองตัดให้ เอฟ ซี ดูนิดนึง ที่เจ้าซับแล้วนะ
ครับ
ชนนั่นนะ
เดี๋ยวทำไมเลย
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ทำเป็นเส้นๆแบบนี้นะ
เส้นเส้น
แล้วก็ไปตัดนะคะแล้วก็
เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
ต้มใส่น้ำใบย่านางเลยทุกคนเหมือนเส้นอะไรเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แม่ ถ้าเอาไปใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวอะ
แต่เมนูซิปซุปหน่อไม้นี่ซิปเราได้ทุกคนเลย ซุปหน่อไม้นี่จะมอบให้พ่อแทนนะเพราะว่าเขาทำอร่อยนะเขาก็จะนั่งกินอย่างเดียวทุกคน
แซ่บ แซ่บแซ่บเลย
อืมพ่อแทนเขาทำอร่อยนะ
นี่อะไรหาพ่อ
อืม ถ้าค่อยทำเขาบอกว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเขาก็มักแบบนั้นแหละเขาก็จะนั่งรอกิน นี่ทุกคนทำเป็นเส้นๆแบบนี้
เส้นอู้เดี๋ยวเส้นมีเหลือง
เส้นหมี่เหลืองทุกคนเส้นหมี่เหลือง โอ้โห
จะเอาไปใส่เส้นหนูจะเอาใส่ร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่นะทุกคน
หนูอยากลองทำอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนในการทำพรุ่งนี้นะเขาบอกว่าพ่อบอกจะทำอะไรนะทำใส่บาตรแต่เช้าเลย
แม่มาได้
เอออย่าดื้อดิโอเคนะคะ
หนูอยากทำอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะขั้นตอนในการทำซุปหน่อไม้พ่อแทนพรุ่งนี้เช้า
หนูอยากลองทำอ่ะ
หืม อยากลองทำก็ทำดิพ่ออยากให้ทำไหมน่ะ มันสิเฮ็ดบ่คักคือเขาเฮ็ดได้หั่นน่ะนั่นนั่นนั่นอ้วน <laughs> ขนาดแม่ทำก็ยังมาเฮ็ดบ่คักเฮ็ดบ่คัก โอ้ยนะคะอ่ะ ตอนนี้อ่ะ
ไปดู
อืม
ทำแบบเป็นตอนเป็นตอนใหญ่ๆแบบนี้เหรอ
อืม
เอาตรงนี้ก่อนครับ
อ่ะอ้วนทำเป็นไหมอ้วนนะ
เอาตรงนี้อ่อนก่อน
อ่ะทดสอบทดสอบอ่ะลองทำ
แต่มันจะแก้
มันแก้กับตัดทิมบ่เออหน่อไม้บ่แพ้ โอเคนะคะเดี๋ยวรอดูตอนขั้นตอนในการทำซุปหน่อไม้ของพ่อแทนกันนะพรุ่งนี้นะคะทุกคนเราจะซุปแล้วนะคะหน่อไม้ นี่ก็ลงไปอันดับแรกข้าวคั่ว ถั่วดินคั่ว นี่เราซุปใส่หม้อที่เราต้มเลยนะคะมันก็เลย เห็นเป็นคราบไอ ของน้ำใบยะนาง พริกลงไป เอ็ดเป็นแห้งเลยให้เป็นแห้งแล้วมันกินเนี้ย พอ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  เป็นแห้งหลายมันเผ็ดมันหอนท้อง เราก็จะแบ่งไปวัดด้วยนะทุกคนแต่ไม่ทันนะใส่บาตรวันนี้ อันนี้ต้มใส่น้ำใบยะนางเรียบร้อยแล้วทุกคน คือเราไม่ต้องต้มหน่อไม้ต่างหากเราต้มทีเดียวเลย ใส่น้ำใบยะนางทีเดียวเลย แล้วจะอุ่นไปวัดไหมวันนี้ไม่ฝากแกไป
ไปว่าไปไหนกัน
บ่เพิ่นหน่อยไปอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ยทำเพลงไปตรงมืออยู่
บ่ คือให้เราไปแล้วเนาะคำลูกระบวช
หอมลงไป
หอมลงไป
แล้วแบบนี้
ก็มีเห็นรถตลาดมาเลยเนาะ
มาเมื่อกี้นี่เลย
บ่
ลอตเตอรี่ปะ
โอ้ลอตเตอรี่นี่ หอมน้อยไปไหมพ่อ
หืม
หอมน้อยไปบ่พอดีแล้วติ ใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่นั่นเนาะ เนี่ยซุปหน่อไม้นะอาหารบ้านๆเรา หน้าหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ <coughs> เอ้ย <coughs> โอ้ย หน้าหน่อไม้กินหน่อไม้หน้าเห็ดกินเห็ด แต่เราลุ้นว่าเห็ดละโงกเห็ดไอ้แล้วนะนั่นแหละนะหมอจะออกไหม
กินเลย
ชิมเลย
กินเลย
เป็นเลยใช่ป่ะใช่แล้วป่ะ อะ อืมโอ้พยักหน้าแล้วทุกคน
นี่
นี่พ่อบ้านจัดให้แล้วพอดีเลยป่ะพ่อ
พอดีเลย
เออไม่เผ็ดไม่เค็มไม่จางพอดีเลยโอ้โห เป๊ะๆนะ ถุงมาตักใส่เลยพ่อ เราก็ตักใส่ถ้วยไปชิมด้วยไปกินด้วย ครึ่งๆอย่างนี้อ้วนกินอะไร
กินมัน
โอ้ยิ่งอ้วนยิ่งกินมันนะ
เพิ่มมันหมูให้ร่างกาย
มันไก่ <laughs> เออ คุณเอ้ย โอ้เป็นเน่งแล้วพ่อเป็นเน่งแล้วอ้วน โอเคเดี๋ยวไปฝากสิ่งนี้ไปวัดกับยายอุ่นก่อน เอ้นี่ฝากยายอุ่นไปวัดยายซุปหน่อไม้
เออเออเออมา
พอพี่ซุปเมื่อเช้านี้
ขอบคุณ เออ
เออเพิ่นเอาหน่อไม้มาว่านนี่เดี๋ยวเอ็ดเผาแล้วก็ซอยแล้วก็
เออ ขอบคุณหลายๆเราได้ผมที่สุดนั่นเลย
ซุปเลย อืมฝากไปวัดด้วยกันนะทุกคน อืม ก็ว่าซุปละลายได้เด้อว่ะเอาไปอันนั้นวันนี้รถตลาดมีมาจะขั้นได้เนาะวันนี้เนาะฝนตกเด้
มีมา อืม
ฝนตกทั้งคืน
ก็ได้เอาหน่อไม้เท่าแล้วไป
อืม
ว่านี้ก็หินน้ำหินผู้เหลือไว้แล้วก็ได้เฝ้าโกยเขาแม่นางน้อยล่ะ
อ๋อเราควรมาฝากขายบ่
คนไปเมาโกยเขามา มีแล้วอีตามาขายปลาอันนั้นผัดมันเล่าเขาไปขายบางกุกตูมเลยเล่ามาแล้วยังละเอาบ่เลย เฝ้าทายัน
อ๋อแล้วถ้าถ้าเฮอเรามาแวะเอา
อืม ยันไปมาจิกโกยพ้น
อืม
แล้วก็ให้พ้นไปส่งชุบหน่อไม้เสีย
อืม โอเคนะ
อันนี้ก็สารคดีอันนี้ล่ะ
เต็มตะกร้าแล้ว
อีป้านางหาจะทิ้งอยู่ไร
แม่นความ
ได้ขายไปแล้วสามด่างด่างที่สี่พัด
โอ้ อย่าอื่นได้สามด่างแล้วค่อยยังไม่เสร็จกี่ด่างเลย
ไม่ได้หก เออด่างที่สี่พาหนะไม่ได้หกซื้อ
โอเคนะคะ อืมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ